ผัดกะเพรากบพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขุสุขคนครับมาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่า มื้อนี้ได้ผัดกะเพรากบพี่น้องครับมื้อนี้ มาเฮ็ดกินอยู่ริมคลองพี่น้องครับ เป็นผัด กะเพรากบนาพี่น้องครับ ผัดใส่พริกแห้งพี่น้องครับ หอมๆแซ่บๆเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันคือเก่า คำเล็กแห่งมัง มองเห็นบ่พี่น้องย้อนแสงหน่อยนึงโอ้ฝูงบินต่ำหลายๆพี่น้องมื้อนี้ คำเล็กแห่งมันเก่าพี่น้องครับ อื้อหือ ปลากินนะพี่น้อง อืม อื้อหือ ลมพัดวีวี กบกำลังมันพี่น้อง อืม กบมันอย่างมันเลยพี่น้องครับ ข้าวเหนียวจ้ำเด้อ กะเพรากบ อืม กบกำลังมันพี่น้อง โตแบบมันๆเลยพี่น้องครับนี่ เนื้อแบบโอ้อย่างแซ่บ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขุนวาล ขออนุญาตจัดการในส่วนที่เหลือในก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับที่คอยเข้ามาสนับสนุนคอยเข้ามากดไลค์คอยเข้ามาทักทายเติมกำลังใจขุนวาลเสมอมานะครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับติดใจกดกดแชร์เพื่อเติมกำลังใจขุนวาลสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆถัดไปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องที่เข้ามารับชมนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆล่ำซำสู่คู่สู่คนครับสำหรับมื้อนี้ขุนวาลขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม